อันนี้คือจุดกางเต็นท์สหายแคมปิ้งนะครับ วันนี้เป็น วัน ศุกร์ วันศุกร์ เมษายนนะครับ บรรยากาศคือดีมากเลย ตอนนี้อากาศก็ลดลงเหลือ ยี่สิบหก องศาแล้วนะครับ คืนนี้ก็จะ น่าจะลงต่ำสุดก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานั่นแหละครับ สวยมากอะ ลานนี้คือสวยมากนะครับ นะครับ ภรรยาเราเดินตัวเล็กๆอยู่นู่น ในกล้องคือตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเห็นใกล้ๆก็คือตัวไม่เล็กเลยนะครับ น่าจะน้ำหนักมากกว่าผมครับ เดี๋ยวเรามาดูทางลงกันนะครับ ทางลงที่เราขับลงมาแล้วก็จะเป็น อ่า ทาง ทางลงเล็กๆ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่สังเกตก็คง มองไม่เห็นนะครับ ต้องขับช้าๆครับ ถ้า ถ้าวิ่งไว ถ้าวิ่งไวก็จะเลยทางลงนะครับ แต่มันจะมีป้ายเล็กๆอยู่นะครับ ป้ายเล็กๆเขียนไว้ว่า อ่า ลานกางเต็นท์สหายแคมปิ้งนะครับ นี่ดูทางลงที่เราขับรถมา ลงกัน มาช่วงอ่าสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ทางลง ทางลงจาก ทางหลักนะครับ ลงมาณลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมีจุดสังเกตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายกัน แต่ว่าเมื่อเย็นนี้เรารีบ รีบมานะครับ เราเดินทางมาจาก ตัวเมืองแพร่นะครับฝ่าจะถึงนี่ก็สี่โมงเย็นนะครับ แค่เดินขึ้นเนินเราก็เหนื่อยแล้วครับเนี่ย ดูเนิน เนินชันๆเลย ผมว่าเกินสี่สิบห้าองศา สวยมากอะลานเนี้ย เงียบสงบ มีคนเฝ้าลานอยู่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่าลานกางเต็นท์นะครับ เขาคิด เขาคิดนะครับ คิดเป็นหัวนะครับ เอาเต็นท์มา คุณจะนอนเต็นท์ หลังละคนเขาคิดเป็นหัวนะครับ หัวละ อ่า หัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยอะ work เลย สงบเงียบ สงบเงียบนะครับ สำหรับคนที่มาคนเดียวก็
หายหายไปไหนมาหา
สำหรับคนที่มาคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ แต่
เออแต่หน้าหนาวน่าจะสวยเนาะ
ไม่ไม่ เออ มาคน
ถ้าเขานอนอยู่ตรงนั้นปะบ้านคน
ใช่ มาคนเดียวก็จะเหงาๆเขายังเปิดไฟยังไม่ยังไม่ ยังไม่เปิด ยังไม่ครบทุกดวงนะ ถ้าเกิดเปิดไฟครบทุกดวงน่าจะสวยมากเลยเพราะว่า
เออ เดินรอบๆเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันมีโคมไฟเนี่ย เราอาบน้ำกันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอาบที่ลำธาร
ในห้องน้ำก็มี
ลำธารน้ำไม่เย็นเลยนะครับ ลำธารน้ำอุ่นมากเลย อุ่นพอๆกับอากาศช่วงนี้เลยนะครับ ลำธาร อ่า ตรงฝาย ฝายบริเวณนู้นนะครับ มันจะมีเสียงน้ำ น้ำ น้ำตกอยู่ คล้ายๆน้ำตกไหลอยู่ มันจะเป็นฝายชะลอน้ำอยู่นะ
น่าไปทำ ที่ยายสี่ไร่ ไปปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ดีกว่า
อ่า อากาศดีมาก เราเหมาลานนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ สิบ เจ้าของลานกางเต็นท์บอกว่า น่าจะมีมาสิบคนนะครับ ที่จองไว้ แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่กลุ่มของเรานะครับ แต่เราก็อาจจะ รู้จักกลุ่มนี้อยู่นะครับ เพราะเรา เข้าวงการนี้มาก็นาน มากพอสมควรนะครับ
จริงๆเราน่าจะกางแถวนี้อะเธอ
ใช่ เขาไม่ให้ลงมาตรงนี้หรอมั้ง หรือว่าเขา เขา เขาขอสงวน ไม่ให้สมาชิกที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากมาแล้วก็ลงมากางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ บริเวณลานล่างมันจะมี มันจะมีสามลานนะครับ สามขั้นบันได คืออันนี้ลานล่างสุดเลยที่ติดริมน้ำ แล้วก็จะมีลานกลางแล้วก็ลานบน
อ๋อนี่ไง
อ่ะเออเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้น่าจะมีกลุ่ม สมาชิก อ่ากลุ่มนี้มานะครับ เขาได้โทรมาจองจองไว้แล้ว อ่า สมาชิกกลุ่มคนนำทางก็พอจะน่าจะพอรู้จัก กันอยู่บ้างอะครับผมว่า นี่ครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาแนะนำลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ล่างนะครับติดริมน้ำแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ ชั้น ชั้นที่สองนะครับเราเรียกเป็นชั้นที่สองดีกว่าเพราะมันมีมันมีสามชั้นแล้วก็ชั้นบนนะครับ ชั้นบนบนนู้นรถก็จะวิ่ง วิ่ง วิ่งเข้ามา เส้นทางก็คือ เป็นชั้นบนเนี่ยนะครับ วิ่งข้ามน้ำมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับเราจะถ่าย ตอน เอารถข้ามน้ำให้ดูนะครับว่า ระดับน้ำ เยอะ มากหรือน้อย น่าจะแค่ประมาณท่วม ไม่ถึงกับกลางล้อหรอกครับแค่ท่วมยางครับท่วมแก้มแก้มยางนั่นเองไม่ท่วมล้อนะครับท่วมแก้มยาง วันนี้เราก็มากับ เต็นท์เอเวอเรสต์นะครับเต็นท์เอเวอเรสต์สองบันไดวันนี้ นอนสี่คนสบายเลยเต็นท์ เต็นท์ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อก่อนเราใช้เต็นท์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ของ Iron Man สมาชิกในครอบครัวเรามีอยู่ทั้งหมด มีลูกอยู่สามคนนะครับ ก็นอนไม่พอแล้วเราก็เลยมาเต็นท์ซื้อเต็นท์ขนาด อ่า อ่าน่าจะเป็น สองจุดห้า สองจุดหก ครับลองสอบถามลองสอบถาม ตัวแทนดูนะครับ พี่ต๊อกแล้วก็คุณปาดนะครับ คุณปาดคนนำทางนะครับคนนำทางเราเป็นสมาชิกของกลุ่มคนนำทางมา หลายปีแล้ว จำไม่ได้แล้วจนสมาชิกหลายๆท่านคุ้นหน้าคุ้นตาเรา เป็นพอ เอ่อคุ้นหน้าคุ้นตาเรา พอสมควรนะครับ ก่อนนี้ก็ใช้เต็นท์พื้นเนี่ยนะครับแต่ว่า อ่า ก่อนเราใช้เต็นท์พื้นนะครับแล้วก็ แล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตามกำลังนะครับ ตามกำลังแล้วก็ตามโอกาสตามสถานที่ท่องเที่ยว คือเราชอบชอบ ชอบหน้าฝนชอบท่องเที่ยวหน้าฝนก็เลย เต็นท์พื้นมันก็จะแบบ เต็นท์พื้นนะนะมันก็จะมีความ ชุ่มชื้น หน้าฝน มีความชุ่มชื้น มีความเปียกนะครับมีความเลอะเทอะนะครับเราก็เลยขึ้นมานอนข้างบน บน บนรถนะครับ เรียกว่า rooftop tent นะครับ กว้างมากตัวเนี้ยผ้าปูที่นอน สองจุดสี่ ครับ สองจุดสี่ ไม่สามารถที่จะ คุมได้นะครับต้องเป็น ต้องเป็นผ้าปูที่นอนเฉพาะนะของ เอเวอเรสต์ครับ เราเคยเอาผ้าปูที่นอนขนาด หกฟุตมาปูแล้วนะปูไม่ได้ นี่พัดลม พัดลมตัวใหญ่นะครับพัดลมเราซื้อพัดลมจากบ้านพัดลมพัดลมกี่นิ้วนะเธอ น่าจะประมาณสิบสี่นิ้วนะครับพัดลมตัวนี้ สิบสี่หรือสิบหกนิ้วนะพัดลมที่เราซื้อมาวันนี้ เราลืมเอาพัดลมมานะครับ ไม่คิดว่า กางเต็นท์เมษา อุณหภูมิ อุณหภูมิจะ เย็นได้ขนาดนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรามาต่อตอนเช้าเลยครับรับชมคลิปและรับชมวิดีโอกันในตอนเช้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้เรา ขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเล่า เล่าถึงสถานที่กางเต็นท์ ในพรุ่งนี้เช้านะครับว่าเป็นเช่นไร กลางคืน บรรยากาศอุณหภูมิ จะหนาวเย็นแค่ไหนนะครับในเดือนเมษายนนี้ โอเคครับ เช้านี้นะครับเราตื่นขึ้นมาเราก็ ทำอะไรกินกันเสร็จแล้วนะครับทำกาแฟกินกาแฟตอนเช้า แล้วก็ มาทำแกงเขียวหวานนะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับเมื่อคืนนี้หมอกเยอะมากเลย แล้วรอให้เต็นท์แห้งสักพักนึงนะครับ ยอดหญ้าน้ำค้างเต็มหมดเลยครับดู จะมาให้ดู ดูบรรยากาศเช้าๆสดชื่นมากเลยเมื่อคืน คือเรานอนเราแทบไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์เลยนะครับ
หลง อากาศร้อนมันเลยแตก หลงลับแล สมัยก่อนโลละเจ็ดเป็นโลเป็นพัน แล้วก็ลดเหลือมาเจ็ดร้อยแปดร้อยแต่ว่ารอบนี้เราไปซื้อกับ อ่า เจ้าของสวนเขาเอามาขายเองนะ เหมาเขาหมดไป สามพันหกเขาลดให้โลละสามร้อยห้าสิบ แล้วบางอันที่แตกก็ลดให้สองร้อยแปดสิบ จัดมา สิบ จัดมาเท่าไหร่สิบกว่าลูก กินแล้วติดใจเนื้อเนียน อุตรดิตถ์แพร่มีทุเรียนนะคะ
นี่หลง หลงนะครับ หลงลับแลกิโลละสามร้อยห้าสิบบาท ลูกลูกนี้ของลูกชายนะครับ ลูกชายคนกลาง เราซื้อมาให้ คนละลูกนะครับ ดูสิ ดูเนื้อ ดู
อืมไม่มีเลย
<laughs>
เออ
มีสิ อันเนี้ยมันฟูพอ
อันเบี้ยวลูกเนี่ย
อืม ลูกมันเบี้ยว อึ๊บ นี่ให้ดู อึ๊บ อืมดูดิ อ่ะ โอเคเมื่อสักครู่มันมีเสียงเพลงนะครับคือทั้งขามาขากลับนะครับเราก็จะข้ามทางนี้ อ่า อันนี้ฝั่งสองทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของสหายแคมปิ้ง อันนี้คือ บริเวณที่พัก
คนดูแล
ที่พักคนดูแลนะครับเงาเงานะครับตรงนี้ มันจะมีเพิงเป็นเพิงพักของ
น่าจะยาวของเขาน่าจะยาวไปยันนู้นได้ไหม
คนดูแลนะครับ อ่า ของเขานะน่าจะเป็นยาวไปยันนู่นนะครับตรงที่ ตรงที่เป็นสนามหญ้าไว้ กางเต็นท์นู่น เรากำลังจะข้ามน้ำแล้ว
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงจะเอาสวิงมามาช้อนกุ้ง
คิดว่าต้องมีมาซ้ำอ่ะหน้าหนาวอ่ะ
โอ้เธอตัวฝักยาว ใช่ป่ะ
ทางข้ามเขาก็จะเป็นอ่า เป็นอ่าคล้ายๆหินทรายนะครับไม่ไม่ไม่โหลก ไม่โหลก เราจอดสามารถจอดได้ครับจอดถ่ายรูปจอดอะไรอ่าครับ คนดูแลมาบอกนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาหาใหม่ เออแก
เราน่าจะอาบน้ำนะ จริงเราอาบน้ำในห้องน้ำก็ อันอันมันจะมีทางทางขึ้นทางลงสองทางนะเมื่อกี้เราเราขึ้นลงทางโน้นนะครับ
เขา
เราขึ้นลงทางโน้น เราก็จะกลับขึ้นทางเดิมอีกอีกรอบครับ ทางขึ้นทางนี้ชันมากนะครับ แต่เรา เราเจอมาหนักกว่านี้ครับแค่นี้ น่าจะจิ๊บจิ๊บ
เดินขากลับเดี๋ยวเราเดิน
เดี๋ยวอ่าขากลับเราก็ไม่กลับ ไม่กลับทางใหม่ครับเรากลัวอ้อมเราวิ่งขึ้นทางเดิมเลยเดี๋ยวเราจะไปทางเดิม ทางเดิมให้ดูว่า ตอนที่เราขับมา เรามาเราลงมาเป็นยังไง ขึ้นขึ้นก็ไม่ยากอ่ะ ดินมันแน่นอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เปียกนะไม่ใช่หน้าฝนหน้าฝนนี่น่าจะ ยากหน่อย ลานกางเต็นท์มาที่เรากางนอนกันก็คือตรงนี้ อ่า สวยมาก สวยสวยโอเคเลยที่เนี้ยต้องมีมาซ้ำแน่ๆนะครับทางขึ้นของเรา เออ ชันเอาเรื่องกัน เราก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ โอ้มีล้อฟรีด้วยนะครับ เราใส่ขับสองขึ้นนะครับ เราไม่ได้ใส่ขับสี่ขึ้นเลยเนี่ย อ่า
เขาขุดตรงที่ลง
โอเคเรามาจอดถ่ายรูปก่อน เออนี่ครับคือลานกางเต็นท์ของเราเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ คืนนี้เรา กางนอนบริเวณนี้นะก็จะมีลำธาร ลำธารน้ำไหล กลางคืน ฟังเสียงน้ำไหลแบบ คือดีต่อใจมากนะ เดี๋ยวเราขึ้นต่อนะครับ ขึ้นไปต่อ
ยังไม่พอ สาออกลูกอีก
อันนี้เราถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแบบเป็น real time นะครับ เดี๋ยวเราไปลงไว้ใน YouTube นะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค นี่เป็นทางหลักนะครับ เมื่อคืนที่เราขึ้นมากัน แต่เดี๋ยวขากลับเราจะกลับเลี้ยวออกซ้ายนะครับ ทางนี้ถ้าขึ้นกลับ แต่เรา เราจะ อ่า ไปถ่าย เราจะย้อนไปถ่ายให้ดูนะครับ ทางเข้าชัดๆ ว่า ทางเข้ามันเป็นยังไง โอเคเรากลับรถกลับรถให้ดูก่อน
ทาง ทางดี
อ่าทางเข้ามันจะเล็กๆเงี้ยครับ ถ้าไม่สังเกตคือมองไม่เห็นเลยครับ อันนี้คือที่พัก อ่าลานกางเต็นท์สหายแคมปิ้งเดี๋ยวเราจะถอยหลังไปให้ดูนะครับ
ระวังระวังรถ
เดี๋ยวรอรอรถชาวบ้านผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยหลังให้ดูว่า อ่าเอาลงไปถ่ายให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เราจะไม่ถอยหลังและอันตราย เพราะมันจะมีรถชาวบ้าน ที่วิ่งขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตรงนี้เป็นทางชันอยู่ ขึ้นลงขึ้นลงเขา อ่าทาง อันนี้ครับเรามาจากทางนี้นะครับ ที่เรามาจากเอ่อตัวเมือง ตัวเมือง มันก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่หลายจุดนะครับของเอกชน ส่วนที่เรากางเต็นท์กัน กันนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเป็น อ่าลานกางเต็นท์สหายแคมปิ้งเนี่ยนะครับ ทางเข้า ทางเข้าจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เป็นทางเข้าเล็กๆ ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เคยไปลองเข้าทางดีนะครับ ที่เขาเทปูนไว้ทางนู้นนะครับ เรายังไม่เคยลอง อ่า นี่ครับทางเข้า ทางเข้าพอเลี้ยวขวาลงมานะครับ ก็จะมีทางลง ทางลงที่เป็น อ่า เป็นไฮไลท์เลยของขับสี่ ผมว่าหน้าหน้าฝนควรควรที่จะมาลองนะครับโอ้โหเห็นป่ะ ถ้าเป็นดินสไลด์ลงนี่คือหมดเลยนะ หมดกัน อืม เมื่อคืนนี้ที่เรานอนก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ลานกางเต็นท์สวยมาก สวยมาก สวยจนเราไม่อยากกลับเลย เป็นที่แรกที่เราไม่รีบเก็บเต็นท์นะครับ อ่า การที่ไม่รีบเก็บเต็นท์ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือแดดแดดจะไล่เรา คือข้อดีก็คือเต็นท์ก็จะแห้งสนิทนะครับ เต็นท์แห้งสนิทเลยเมื่อเช้านี้ที่เราเก็บเต็นท์เรานอนอ่าตรงนู้น ตรงอ่า เราไม่นอนใต้ต้นไม้นะครับ เราจะนอนบริเวณนี้บริเวณที่มีแดดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เรากลัว ลมฝนลมแรงนะครับ กิ่งไม้หักร่วงลงมาทับหัวเรานะครับ เห็นไหมครับลานกางเต็นท์ สวยมากเมื่อคืนนี้เขาเปิดไฟให้ทั้งคืนเลย ลานกางเต็นท์นี้จะยาวไปถึงบริเวณตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนู้นตรงนู้นกระท่อมที่อยู่ข้างข้างน้ำตรงนู้นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเดือนเมษา ปลายปลายเดือนเมษา แบบนี้ จะมีลานกางเต็นท์ที่สวยและอากาศดีมากเลย สนามหญ้าก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับ สวยมากเมื่อวานเราอาบน้ำในลำธารนะครับ รู้สึกสดชื่นสบายตัวมากเลย มันไม่เหนียวตัวครับ ดูครับ วันนี้เป็นวันที่ อ่า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ยังเขียวอยู่เลย โอเคครับ จบ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อ่า ลานกลางเต็นท์ที่ไหนก็ ติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ